เพื่อนๆทุกคนในช่องของครูปุลี่วันนี้ก็มาพักผ่อนสบายๆนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆทุกคนว่ารายได้ออนไลน์มันมีอยู่จริงนะคะ อย่างเช่นใน TikTok เนี่ยครูปุลี่เป็นคนแรกที่ไม่ไม่ใช่คนแรก <laughs> หมายความว่าเป็นแพลตฟอร์มแรกที่เราเข้ามาแล้วมันก็เกิดรายได้จริงๆนะคะ จากการเป็นนายหน้าสินค้าแล้วก็มีคลิป mass mass แบบไม่ได้ตั้งใจคำว่า mass ก็คือคลิปปัง เอ ไอ ดันยอดวิว คลิปปัง คลิป mass นะคะสาม สามคลิป มีคนดู หกหมื่น สี่หมื่น แล้วก็น่าจะ สองหมื่น กว่า ชื่อช่องว่าครูปุลี่พรีเซนต์นะคะ ช่องนั้นเราขายเครื่องสำอาง ค่าคอมมิชชั่นเข้าครั้งละแปดร้อยรวมแล้วเกือบ สามพัน กว่าบาทครูปุลี่ก็เข้าใจว่าแพลตฟอร์มออนไลน์หรือเงินในอากาศเนี่ยบางทีเราฟังคนอื่นมันก็คือเรื่องเพ้อฝัน แต่ถ้าเราทำได้ด้วยตัวเองเราก็จะเชื่อ แล้วก็บางทีเราทำอยู่คนอื่นเขาก็ไม่สนใจว่าเราทำอะไร แต่ตัวเราเองรู้ว่าเราทำเพื่ออะไร มันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ สำหรับคนที่ทำในออนไลน์สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ เราต้องลงคลิปวิดีโอเป็นประจำ ประจำในที่นี้อาจจะไม่ใช่ว่า ก็ทุกวันแหละ แต่ว่าเอาที่แบบไม่ต้องปริมาณเยอะแต่ให้มีคุณภาพ หมายความว่าเวลาที่เราลงคลิปมานะคะ เราก็อาจจะมีหน้าปกมีอะไรสวยๆงามๆบ้าง ทำให้เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองลำบากหรือเป็นภาระแบบนี้เราจะทำได้ทุกวันทำได้นานๆ แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ได้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันเราก็จะเหนื่อยแล้วก็ทำได้แป๊บเดียว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในเช้าวันนี้ที่อากาศสบายๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของครูป๊อปบิวตี้หรือครูปูลี่ด้วยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการลงคลิปวิดีโอนะคะ หรือการทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือเรื่องของการลงคลิปวิดีโอนี่ลงได้ทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวนะคะ คลิปสั้นก็อยู่ประมาณเจ็ดวินาที หกถึงเจ็ด วินาทีนะคะ ส่วนคลิปยาวก็ประมาณ สอง สาม ห้า หก นาที อันนี้เราลงได้เลยนะคะ ก็จะมีสองแบบ แต่โฆษณาจะเข้าก็เป็นแบบคลิปยาว ห้า หก เจ็ด เจ็ด นาที แต่ถ้าเป็นคลิปเดียวก็แล้วแต่ เจ็ด วินาที ห้า วินาที พี่อิ่มแล้วนะ พี่กินอิ่มแล้ว หนูหิวไหม อ่ะ ทำตาปิบๆอีก กินอะไรหรือเปล่า ทำคลิปอะไรเพื่อนๆก็ทำคลิปกินง่ายๆในชีวิตประจำวันอาหารเช้าของเรานะคะ หรือว่าข้าวจี่อะไรต่างๆที่มันเป็น signature ของในบ้านของเราก็ทำได้นะคะ ที่เริ่มทำในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะครูปุรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ความต่อเนื่องสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญ แต่ว่ามันจะทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจได้ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้องหาไอดอลนะคะ หรือคนที่เป็นแบบอย่างเป็นต้นอย่างค่ะ เป็นต้นแบบให้กับเรานะคะ ความต่อเนื่องสม่ำเสมอก็คือเราทำในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำให้เป็นภาระของเรา เพราะว่าถ้าทำให้เป็นภาระเราจะลำบากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ล้มเลิก เพราะฉะนั้นทำง่ายๆที่เราอยู่นั่นแหละทำที่เราอยู่ในปัจจุบันทำในที่งานของเราแหละนะคะ ออกมาให้เป็นผสมกลมกลืนกันนะคะ ไม่ต้องแบ่งแยกว่านี่งานออนไลน์นี่ งานเอ่ออะไรอะในชีวิตประจำวันของเราเราไปกินไปเที่ยวอะไรแล้วก็ถ่ายรูปลงนะคะ เพราะว่าในอนาคตแพลตฟอร์มออนไลน์ก็จะเป็นช่องทางที่มีรายได้ให้กับเราในรูปแบบต่างๆนะคะแต่ว่าทำไมคลิปวิดีโอที่เราลงนะคะ ยังไม่มีค่าโฆษณาจริงๆแล้วเราดูให้จบนะคะ เราดูให้จบแล้วโฆษณาจะเด้งขึ้น เราลองแล้วเพื่อนๆลองทำดูนะคะวิดีโอไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะไม่ดูนะคะ เพื่อนไม่ดูไม่เป็นไร แต่ว่า เอ ไอ ดูอยู่แล้วเราก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมีระบบที่ดักจับแล้วก็ดูของเราอยู่ พี่อิ่มแล้วนะ พี่กินอิ่มแล้ว หนูหิวไหม อ่ะ ทำตาปิบๆอีก กินอะไรหรือเปล่า กินอะไรไหม เพื่อนแฟนคลับในช่องของครูกมลวรรณหรือครูปูลี่ทุกคนนะคะครูปูลี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับการลงคลิปวิดีโออย่างช่องอีกหนึ่งของเราชื่อช่อง Pop Beauty นะคะเราก็ลงเป็นสินค้าเครื่องสำอาง ทีนี้พอลงสินค้าเครื่องสำอางแบบเดียวด้วยความที่เราคาดหวังว่าคลิปมันจะ mass เพราะว่าลงอันเดียวซ้ำๆโอกาสที่ เอ ไอ จะนำส่งหรือมองเห็นก็มีมากขึ้น แต่ความเป็นจริงก็คือนี่ก็ผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีคลิป mass เกิดขึ้น คลิป mass หรือคลิปปังหรือ เอ ไอ ดันยอดวิวยังไม่มีเกิดขึ้น เพราะว่าไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้เหตุผลว่าคืออะไร มันไม่เหมือนช่องแรก แต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนไหนที่เปิดช่องครั้งแรกเลย หมายความว่าครั้งแรกเลยที่คุณเข้ามาในแพลตฟอร์ม TikTok นะ เหมือน เอ ไอ เขาจะสนับสนุนนำส่งดีมาก แล้วก็ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคนไหนที่เข้ามาครั้งแรกๆอ่ะต้องลงลงลงสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นของคุณนั่นแหละ คุณจะทำอะไรคุณก็ลงไป ไม่ต้องสนใจ คือไม่ต้องสนใจชาวบ้านชาวช่อง หมายความว่าในในรูปแบบที่คุณเป็นในสไตล์ของคุณนะลงไปได้ แต่คุณก็มี connection นะ ไปคอมเมนต์ไปติดตามเพื่อนเป็นปกติ แต่ว่าในรูปแบบของคลิปวิดีโอไม่ต้องไปเลียนแบบใคร เราสามารถทำในรูปแบบของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆก็สำหรับคนใหม่เนี่ยเป็นลักษณะพิเศษก็คือคนที่ทำช่องใหม่ เอ ไอ เข้า เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ จะดันยอดวิวนะคะ คนดูเยอะ เพราะนั้นเพื่อนๆ หลังจากที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็เน้นนะคะ ทำในเรื่องของการไลฟ์สดบ่อยขึ้นมากขึ้นนะคะ บ่อยขึ้นมากขึ้นช่วงแรกเนี่ย อย่างเราไลฟ์สดครั้งแรกเราจำความรู้สึกนั้นได้มันตื่นเต้นแล้วมันก็สนุก แล้วของรางวัลก็มาเยอะ แล้วคนก็เข้ามาทักทายจนเราแปลกใจ หรือว่าเขาเก็บกดไม่ได้เจอเรานานจนกว่าเราจะครบ หนึ่งพัน พอครบ หนึ่งพัน แล้วคนนั้นคนนี้เข้ามาพูดคุยแบบ โอ้ มันเป็นบรรยากาศการไลฟ์สดครั้งแรกของเราที่น่าตื่นเต้นมาก แล้วก็สนุกสนาน ต้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ คนไหนที่ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน อย่าลืมไลฟ์นะคะ แล้วก็ไลฟ์นานนะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงขึ้นไปเลย เพราะว่า เอ ไอ นำส่งดีมาก แล้วคนก็เข้ามาเยอะ ผู้สนับสนุนให้ของขวัญเยอะมาก เรายังจำความรู้สึกนั้นได้ เพราะนั้นเพื่อนๆที่ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ก็ไลฟ์นะคะ ไลฟ์เป็นเวลาที่มากพอ แล้วก็เตรียมตัวตัวเองให้ดี แสงสีไฟ แบตเตอรี่ โทรศัพท์ น้ำดื่ม น้ำอะไรต่างๆ เตรียมไว้เต็มที่นะคะ อันนี้ครูปุริก็ฝากไว้จากข้อคิดแล้วก็การสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ตรงของเรานะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำมา เอ่อ ก็เป็นช่องของปุริพรีเซนต์นะคะ มีช่องป๊อปบิวตี้ ขายสินค้าเครื่องสำอางให้ความรู้ แล้วก็ช่องนี้คือช่องครูปุริเปลี่ยนเป็นกมลวัน เพราะว่ามันไปซ้ำกับอีกช่องหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ